ฉันถ้าหน้าหันแล้วอันนี้มัน
ความรู้สึกแรกที่ชวนกันว่าเราจะไปทะเลกันไหมรู้สึกตื่นเต้นทั้งที่เราก็ไปกันบ่อยมากแต่ทำไมรู้สึกตื่นเต้นก็ไม่รู้นึกถึงเสียงคลื่นลมทะเลเวลามองออกไปในเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตา2 ชั่วโมงครับเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดระยองวันนี้รู้สึกว่าน้องอ๋อมเนี่ยสนุกสนานเป็นพิเศษตั้งแต่เช้าเธอยังไม่หยิบโทรศัพท์เลยวันนี้เราช่วยกันกางอาวนิ่งนะครับดีใจมากที่มีคนช่วยพยายามสอนเธอหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะทำได้เอง เรามาถึงช้าไปครับรปภ.บอกว่าเต็มแล้วให้เราเข้าไปดูเอาอาจจะมีตรงลานจอดที่ติดกับห้องน้ำพอจะกางได้เราจึงเลือกเอาลานจอดที่ติดกับห้องน้ำนั่นแหละครับแต่ก็ถือว่าไม่เลวร้ายเท่าไหร่นักแต่ก็พลุกพล่านเลยล่ะครับคนเดินผ่านรถเราเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำตลอดถือว่าบรรยากาศติดลบเลยนะครับแต่ก็โชคดีที่ติดกับห้องน้ำแล้วก็ติดก๊อกน้ำด้วย
ใช่ลูก เต็นท์กับของ ก็มานอน
แหลกตัวหกตัว
เนี่ยมาเนี่ย
บางคนชอบความเงียบสงบของชายหาดนั่งเงียบๆมองทะเลอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะอารมณ์ไหนทะเลก็เป็นสื่อกลางให้เราได้เป็นอย่างดี นอกจากทะเลจะลึกลับแล้ว มันยังมีความสวยงามในตัวของมันเอง ที่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เรียกว่าถ้าหากไม่สบายใจหรือเหนื่อยจากอะไรก็ตาม ลองไปทะเลสิครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้น เราแวะซื้ออาหารทะเลที่ตลาดบ้านเพ ได้อาหารทะเลมาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกปลากระพง มื้อนี้ก็คงจะทำอาหารง่ายๆกินกัน เพราะว่าเราทำอาหารยากๆไม่เป็นนั่นเอง อากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีฝนตกลงมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็หยุด ข้อดีของการมาทะเลนั่นก็คือไม่มียุงมากัดเราเลยสักตัวเดียว หลังจากทานอาหารมื้อเย็นเสร็จเนี่ยเราก็มานั่งคุยกัน ประมาณสัก3 ทุ่มเราก็เข้านอน เพื่อจะตื่นขึ้นมาแต่เช้า เพื่อจะมาดูพระอาทิตย์ในทะเลนั่นเองครับ
ค่อยๆสิลูก
แต่อีทกินทั้งเปลือกนะ กุ้งอร่อย
ชอบปะ
แต่แกะยาก
ย่างอะเนาะย่างมันจะติดเนาะ
แรงนะอะไรแบบเนี้ย แบบแย่ถ้ามัน
ไทยก็มีคนไม่ว่าที่ไหนเขาก็ต้องเอาส่วนที่ดีของเขามาทั้งนั้นแหละ ส่วนที่เลวร้ายของเขาก็มีแต่เขาก็ไม่เอามา ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะโทรศัพท์พ่อกับแม่เนี่ย เธอนี่แบบเธออยากได้รุ่นใหม่
มันครบรอบแล้วนะเว้ย10ต้น13แล้วเกิน12แล้ว12 นี่ก็ถือว่า 1รอบมันแล้วนะ
6 ปี 6 ปีนะ7 ปีแล้วของพ่อ
6ไป12 1เท่า นี่มันเกินไป13แล้ว
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเพิ่ง3 ทุ่มเลย
ไม่ถึง2 ทุ่มแล้วหรอก
นะมาม่าเกาหลีเผ็ดคลุกแล้วก็กินกับ ปลาหมึกดีกว่า
I am not a raincoat here to warm Then go back in the closet
โลกอันแสนกว้างใหญ่ใบนี้มีความหมายสำหรับเราเสมอ
after the storm.
การที่เราได้ดื่มด่ำกับสิ่งที่อยู่รายรอบ กับความรู้สึก กับความคิดของตัวเอง ซึมซับสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ แล้วก็เก็บภาพเหล่านี้ในความทรงจำ มันเป็นสิ่งที่สวยงามของชีวิตนะครับ ที่เราหาซื้อไม่ได้ หากมี แต่ก็ไม่สามารถที่จะค้นหาความหมายที่เขามอบให้กับเราได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการมองผ่านโดยขาดหัวใจ
City wish you loved more than everything you gave for it. No, I'm not here to criticize the risk. All I am is a friend,
เหมยเรานะหอยจุ๊บ
your friend till the end.
เลย
All I am is a friend till the end.
แฟอะไรนะ
I am not a
ปูนา
แฟสวนปู
witness here to call you in for the things that you done, the things that you did.
เขาให้มา
I'm not the shadow of anyone you is a friend, your friend till the end. All I am is a friend, your friend till the end. I am is a friend,
พ่อไปต้มน้ำร้อนก่อน
your friend till the end. I am not a raincoat here. Go back in the closet after the storm. I'm not a wreck simply waiting.
แก้วกาแฟ สอง
All I am is a friend, your friend till the end. Your impression of the sea wish
เกือบต้มน้ำเปล่าแล้วมั้ง
loved more than everything you gave for it. No, I'm not here to criticize the risk. All I am is a friend, your friend till the end. All I am is a friend to the end.
I am not a witness here to call you in for the things that you done or that thing that you did. And I'm not the shadow of anyone you've been. Is a friend, your friend to the end. All I am is a friend, your friend to the end.
ชื่อ
All I am is a friend,
ว้า วเลิศ
your friend to the end.
ไป
เอาอีกไหม
อ๋อ
คุณ
เดี๋ยวไปล้างมือดีกว่า เออมันชื่นแฮะ
ไม่มีอะไรให้ วันนั้นว่าจะซื้อแล้วที่ไหนวะ ที่ กะว่าถ้าป้าไม่มาผมฟ้องเลยผมมีภาพถ่ายไว้ด้วย ทำให้ลูกค้าอยากแล้วก็จากไป ที่นี่มีบริการ Delivery น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋แล้วก็โจ๊กหรืออาหารเช้าทุกชนิดนะครับคุณป้าจะมาจดออเดอร์ตอนกลางคืนและมาส่งเอาตอน 7 โมงเช้าแต่ถ้าเกิดพูดถึงความเข้มข้นแล้วเนี่ยผมว่าเราเตรียมไปเองกันจะดีกว่านะครับ ป้าฟังผมไว้นะผมสั่งไม่เอาน้ำตาล
ขายแพงด้วย
ถ้าป้าเปิดดูคลิปนี้ เราต้องคุยกันใหม่ละ
10 บาทไม่มีเครื่องอะไรเลย
เนี่ย10 บาทอะ
กรุงเทพ10 บาทยังมี ลูกเดือยมีอันนี้
ถุง หนึ่ง10 บาทของกรุงเทพเนี่ยมันจะใส่ได้หนึ่งแก้วใช่ไหมแก้วใหญ่ใช่ไหมอันนี้รู้สึกว่า
สอง
มันจะน้อยนะ ปริมาณมันจะน้อยไปนิดนึงแต่น้ำมันจะใสๆนะก็คือมัน
แต่เครื่อง มันก็ต่างกันนะบางอันก็แพงบางอันก็ถูก
ใช่ใช่มันไม่ใช่ ดูแล้วมันไม่เข้มข้นอ่ะ ไม่ผ่านนะครับป้า
จุดเด็ดอยู่ตรงนี้ อืม อย่าให้บอก ความอร่อยไม่รู้อยู่ไหน ฟิวฟิวฟิว เก็บไฟให้หน่อยค่ะ ไฟให้หน่อยครับโอเคเรียบร้อย
I'll see this nice, tell it in a letter.
น่าจะมีแหละ
Stand. We did our best, couldn't have done better.
อืม
I think we should be proud.
โอ้
But you held me down
เหมาเรือไปป่า ตกปลากัน
when I was living
เกาะอะไร
เกาะมันนอก
up. Back and forth, but never together.
ใช่ไหมมันนอกมันในอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ในอยู่ไหนอะ
So I'll stand up and walk out
มั่วเอาไม่รู้จริงหรอกไม่ใช่หรอกเกาะอะไรก็ไม่รู้
and make my way alone for now.
ไม่มันมี จริงๆเกาะมัน นอกมันในน่ะ
ไอ้อันนั้นมันมีจริงแต่ที่เนี่ยมันไม่ใช่
เออแต่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยเกาะอะไร
Holy is a ghost, heavy
ชีวิตที่เกิดมาบางครั้งต้องคิดและหาคำตอบด้วยตัวเองตามศักยภาพที่ตัวเองมี คิดกันคนละแบบคนละมุม ตามบทเรียนของชีวิตที่ผ่านมา แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่หลายๆคนเนี่ยคิดเหมือนกันนั่นก็คือ อยากจะให้สิ่งที่เราเห็นอยู่กับเรานานๆ และคงไม่ต้องบอกนะครับว่าเราจะทำเช่นไรกับความรู้สึกที่แสนจะบริสุทธิ์ของเราเช่นนี้ ทะเลยามเช้าคลื่นซัดเข้ากระทบฝั่งแบบช้าๆ ไม่แรงมากนัก แม่ลูกพากันเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน นานๆเธอจะมากันสักครั้งหนึ่ง ก็เล่นกันให้สนุกไปเลยครับ
Yours in time, but I'm not sure what's yours and what's mine.
สายๆก่อนเดินทางกลับเราออกเดินชมสถานที่และชายหาดกัน หาดทรายที่นี่สวยมากๆเลยครับ ชายหาดสลับกับโขดหินสวยงามจริงๆ แต่หินที่เนี่ยจะแหลมคมมากๆ เวลาเดินต้องระวังนะครับ การมาทะเล 2 วัน 1 คืนของเราใช้เงินไปทั้งหมด 2,500 บาท ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ใครที่มองหาสถานที่พักผ่อนแบบไม่ไกลจากกรุงเทพ และถ้าใครมีเวลาไม่มากนักเสาร์อาทิตย์ลองมาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะครับ จังหวัดระยองคลื่นสวยน้ำใส
Oh, you always find me here. The world thinks that I've
ในความเรียบง่ายและแสนธรรมดา หากจะละเลยความรู้สึกของตัวเอง ก็เท่ากับว่าเราไม่เห็นความหมายของคำว่าสิ่งสวยงามในชีวิตที่ควรมี โลกอันแสนจะกว้างใหญ่ใบนี้มีความหมายสำหรับเราเสมอ ละลอกคลื่นเล็กๆ ที่กระทบเข้าหาฝั่งละลอกแล้วละลอกเล่า มันอาจจะมองไม่หวือหวาสำหรับคนที่นี่ แต่รู้หรือไม่ว่ามันช่างงดงามในสายตาของหลายๆ คนที่ยืนมองและก็บันทึกทัศนียภาพอันแสนจะงดงามในยามนี้ การได้ดื่มด่ำกับสิ่งที่รายรอบ กับความรู้สึก กับความคิดของตัวเอง ซึมซับสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ และก็เก็บภาพเหล่านี้ไว้ในความทรงจำ มันคือสิ่งที่สวยงามที่สุดของชีวิตที่หาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับ
Sun awaits the day. Yeah, I await the time when I look you in the eyes and say, oh, I'll say, I do. I do, I do, I do, I do. And I'll plant a garden in the summertime and pick you flowers in the rain or shine, just because I can. Oh, just because I can.